คือ ซื้อบอยมาอีกแล้ว คือชอบมากอ่ะ คือมันเปลี่ยนถุงใหม่อ่ะ ถุงมันก็จะมีประมาณราคาประมาณ800นะ e-tag มาก็จัดซะหน่อย งวดนี้ก็ซื้อเป็นคอย เนี่ย กระเป๋าคอย ก็จะเป็น กระเป๋า แล้วก็ถุงก็จะเป็นน้ำเงินแดงส้มออกใหม่ นี่ อันนี้ชอบเพราะว่า มันเป็นบัค แล้วก็แบบมันใหญ่มาก แล้วมันใส่บัตรได้ไง แล้วก็ใส่เหรียญได้ด้วย แล้วก็สะพายเก๋ๆ คือชอบมากอะ แล้วจริงๆก็มีอีกอันนึงนะ คืองวดเนี้ย ถ้าซื้อครบ 50,000 อ่ะ ก็จะได้ตัวโฟลเดอร์ ใส่บัตร ใส่การ์ด เพิ่มมาอีกอัน ก็จะเป็น เนี่ย คือ ชอบมากเลยอ่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ 13 คนสุดท้ายของ